พอห่วงหลายมันอาแก้ว มาถึงเฮือนเศรษฐีแล้วสุริใสได้เอิ่นใส พอเศรษฐีบุญมี
ว่าจะได้ผู้ใดมาเนาะ
อยู่เฮือนบ่เนาะ
อยู่
เอาไขประตูเอาขน่อยแน่ขน่อยมีเรื่องมีความกับเจ้า
เอามาเด้อมาเด้อดังอยู่ทั้งในนี่แหละ
ป้าเศรษฐีบุญมี
เอาไว้อย่างไรชุนไซมาอย่างดอ
สบายดีพอเศรษฐี
เจ้าเจ้าว่าจะได้ชุนไซ
มองนางหลายมองขนาดเนาะพอเศรษฐีเนาะ พอเศรษฐี
โดยว่าจะได้
สุริไซมีเวียกด่วนจึงด่วนมาหาตัว
มีเวียกจะนอนชุนไซ
เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละพอ
ได้เรื่องเงินเรื่องคำชุนไซอยากไปเห็นอย่าง
อยากได้เงินจากร้อยล้านสะดอ
โอ้ยได้เงินจากร้อยล้านแต่ว่าสุริไซได้สิมีอย่างมาบัดจำทั้งเงินพอเศรษฐี
จังไหนล่ะแม่บัดนี้
มีอย่างไห้นอเพิ่นว่าเงินคำแก้วนี่เป็นของหายากแต่บ่มีมักล้นอยู่ภายใต้หงบังเย้าได้เท่า
พ่อ พ่อเพิ่นสิให้เฮาอยู่บ่พ่อ
เพิ่นว่าเงิน เงินคำแก้วคือเขาห้วยปลากันทำดีบนให้ถามสอบบนละส้นสุริไซเจ้ามีอย่างแน่มาบัดจำนะพอเศรษฐี
พอเศรษฐีเอ้ย บ่มีหยังดอกสิมามัดจำแต่ว่า มีแต่ลูกนี่ล่ะ
มีลูก
มีลูกชายนี่ล่ะมา
โอ้กันลูกไส้เอาลูกไส้มามัดจำ
มันพ่อขายกันหน่อยก็สิขายเลย
ที่ขายลูกให้
เอาสิห้องอีหยัง จำมันได้หน่อยขายมันได้หลายได้ไหม
ขั้นเว่าจังสันสุดไส้เอ้ย
เห็นพ่อ
ผู้ขาก็จะเก็บดีเพราะว่าสุผู้ขาเนี่ยบ่มีผู้ซอยตีนซอยมืออยากได้ลูกโยแต่แต่บ่มีแม่มัน
ได้เงินนี่ไปไถ่เอาเมียของกระหน่อยขึ้นมากับลูกสาว บุญน้ำ
เพิ่นสิให้เฮาอยู่บ่พ่อ
เพิ่นให้แต่ว่า ต้องขายลูกให้เพิ่น
ฮะ
เราต้องขายลูกให้เพิ่นให้ขายเจ้าให้เพิ่นเพิ่นจะเอาเงินให้พอ
ขายคือขายของขายขนมนี่บ่พ่อ
พอ บอกคือได้ลูก ลูกไปอยู่น้ำเพิ่นแล้วพอเสียเอาเงินเพิ่นไปไทยเอาแม่กับน้องเจ้าขึ้นมา
พ่อ พ่อคือมาเว้าง่ายจังซี่เด้อพ่อ
ลูกเนาะ ลูกหลา บุญน้ำบุญน้ำ บุญน้ำลูกหลา
โอ้ยเป็นตาสมเพชจะได้พี่น้องเลย
บุญน้ำอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าไป
เหตุใดเลย
น้ำถ้าปอกันลูกหลา บุญน้ำ มึงสิไปใส่ ฮะ
พ่อ
พอมึงได้เบ้าดิมึงสิแลนไปใส่
พ่อ ถ้าพ่อว่าพ่อเป็นพ่อพ่อก็สิเอาลูกมาขายจังสิพ่อ
ท่านบ่ได้เอามึงมาขายกูจะเอาเงินในใส่ไปไทยเอาแม่มึงขึ้นมาหน่อยนะ มึงยายกูเว่ายากหลาย
พ่อ นี่มันคือทางเลือกที่ดีของพ่อแล้วแม่นพ่อพ่อ
แมน มันบ่มีอย่างแล้วก็มีแต่มึงนี่แหละพอสิเอามาจำน้ำเพลิน บ่ซอยพอยำนี้สิไปซอยยำไหนคนเกิดมากต้องทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ อย่าให้เว้าและค่อยกูให้แหบมานี่ สิล่ำบ่ได้มือใหม่นี่มานี่ นางลง
ว่าจังไดสุดไส้
สิแล่นพุ่นแล่นพี่จังไหน เมื่อยได้เข่าเลยได้ ขอโทษนะพ่อเด้อที่ให้ลูกต่อหน้าต่อตาเจ้า
โอ้ย มันก็เป็นสิเด็ดใส่เด็กน้อยเท่าเอ้ย
บุญนำเอ้ย พ่อเอาเจ้ามา พ่อขายให้เพิ่น ถ้าพ่อได้เงินได้คำแล้วพ่อสิเอา มาไทยเจ้าคืนดอกลูกหลาน
พ่อแต่ว่าพ่อเอาลูกมาขายได้บ่พ่อ พ่อสิไปหาเงินได้ใส่มาเสือเอาลูกขึ้นนะพ่อ
ชีวิตนี่ขันเฮาบ่ตายพ่ออาจจะสิได้เงินได้คำมาไถ่เจ้าคืน แต่ว่าสำคัญที่สุดก็ต้องเอาแม่กับน้องเจ้าคืนมาก่อน บุญนำเอ้ยตอนนี้เว้าจอยจอย อ่อยน้ำเบา น้อคนดี ฟังพ่อตีตีแพงอย่าแลนหนีเด้อเอา ตกถึงเขาจำเป็นแล้ว เดี๋ยวใดดีกับผู้เรื่อง แม่เอ๋ยแม่ทางบุญนำบ่หูเรื่องสิจ้า เจ้าว่าจังไง ใส่ใส่ เอาลูกสายมาจำเจ้า ทั้งเศรษฐีผู้รวยยิ่ง
จากไหนเท่าใดละสุดไส้ก็เสนอมา
โอ้บ่นอในหัวใจบักใสผู้นี้ สิขาดสิ้นละพอเอ้ย ลูกของไผ่ไผ่กะหักน้อแม่เจ้า เปรียบดังโตสองตาเด้อ โน สุริไซเอ้ยเอามือสาวไปหาเพง พอสิจาน้ำเจ้า ลูกเอ้ยขันบ่ตาย หากสิมาน้อยเห็นหน้า โอ้ยขันบ่ตายหากสิมาเห็นหน้าบุตรเอ้ยคอยพอ แพงให้แพงแก้วกำก่อน บ่นานมือพอสิคืน เอ้ย ลูกพ่อเอ้ย บุญน้ำ เจ้าบ่ต้องโศกต้องเศร้าไปดอกลูกหลาน ตอนนี้หัวใจสิขาดเลย ทั้งห่วงแม่ห่วงน้อง แล้วเอาเจ้ามาจับน้ำพันอีก เจ้าหูบอ ถ้าพ่อใจบ่แข็งพอนี่คือเสียอกแตกตายเลยล่ะ ให้เจ้าค่อยพออยู่น้ำเศรษฐี ไป คาดเขามาหาเพิ่นกับลูกหลาน มากราบเพิ่นดีๆลูกหลาน พ่อเศรษฐี
พ่อเศรษฐี
โอ้ย
หน่อยฝากลูกไว้น้ำเลยเด้อ
เอาบ่เป็นอย่างบ่สิได้ใส่เอ้ย
ดีบ่ดีเจ้ากระสอนเอาเด้อพ่อเด้อ แต่ลูกชายของคอยมันก็บ่ดื้อปานใดดอก
ก็ดีแล้วต้องเศรษฐีก็ได้เพราะได้มีผู้เว้าผู้ว่าน้ำ
ขน่อยได้เงินแล้วขน่อยสิกลับขึ้นมาไทยอาลูกพ่อขน่อยขึ้น ไม่ยังกระใส่ไม่ยังกระบอกไม่ยังกระสอบขึ้นลูกขึ้นเต่าเจ้าละเด้อ
เออ
คันเงินข้ามกำแก้ว ก็ถือว่าคัดดอกไปในนี้เลย ให้ลูกชายคอยเป็นคน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแทน ส่วนสุริไซเองได้เงินได้คำมาแล้วสิมาไทยอาลูก ของขน่อยคือระบบสิทธิเด้อ
เอาของให้โชคดีนะชุดไส้ คันว่าเจ้าได้ลูกได้เมียแล้วเจ้าจะคอยมาบอกกับพ่อเศรษฐีก็ได้บ่มีปัญหาดอก
โดยพ่อ ลูกละ
เดี๋ยวพ่อ
ขอไปก่อนนะลูกเด้อ
เดี๋ยวพ่อ พ่อคันพ่อได้ ไปได้เอาแม่กับน้องแล้ว พาน้องกับแม่มายามลูกแน่เด้อพ่อ
ออกไปบ่โดนดอกลูก ข้าได้เงินได้ข้ามพ่อสิกลับมาไทยเอาเจ้าคืน
สมดีแล้วชุดไส้เด้อ ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกไส้ บ่ต้องให้ต้องห้องต้องให้ดอกเท่าเอ้ยอยู่น้ำพ่อเศรษฐีก็คืออยู่น้ำพ่อเจ้านั่นละ พ่อจะส่งเสริมมาเจ้าเฮียน เออจุงสูงอยากได้ยังได้ยังพอก็จะซื้อให้เพราะพ่อพอกาดบ่มีลูกได้เจ้ามาอยู่น้ำก็ดีแล้วเท่าเอ้ยไปบ่ต้องห้องต้องให้ เออเข้าไปกินข้าวกินปลาอาบน้ำแต่งตัวเลย เออ
โดยพ่อเศรษฐีให้หลานขออยู่นำเด้อพ่อ
เออบ่มีปัญหาดอก ใดก็ ให้ตั้งใจนะเท่าเด้อเมื่อใดพ่อเจ้าพ่อกับแม่เจ้าแล้วนะพ่อเจ้าก็สิมาหาเจ้าคือเก่าดอกเท่า
โดยพ่อ
ไปเท่าปักคอนกับปักคอนเฮาบัดนี้